ถึงแล้วนะคะ T.Partner โชคชัยสี่ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แก รีบมาเลือกนะคะสินค้าที่ลดนะคะ ทุกคนค่ะเยอะมาก แล้วเดี๋ยวไปดูของจริงกันเลยค่ะ ตอนนี้กันอยู่ที่ T.Partner นะคะ วันนี้เขาเปิดโกดังให้ อย่างที่การบอกนะว่าเขาลดถึงวันที่ สิบ ธันวานะคะ ตอนนี้กันอยู่ที่โกดัง เอ่อ ที่โกดังโชคชัยสี่กันที่รุ่นแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Pilot อลูมิเนียมนะคะ สิบหก นิ้ว เนี่ย ใครที่ชอบแบบนี้นะ อันนี้สามารถเอาขึ้นข้างบนได้เธอดูรุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นนุ่มนิ่มของเขานะคะของ T.Partner นะคะ สาวๆคนไหนที่ชอบแบบสะพายเบาๆ อันนี้กันน้ำกันละอองฝนได้ด้วยนะ นี่ตัวนี้นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเป็น last Pilot เลยนะคะทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็น last stock ของเขานะคะทุกคนค่ะแล้วดูใบนี้อ่ะใครมาทันทันเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอันนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ชอบความหวานเธอ ไม่ได้มีแต่กระเป๋าสีดำอย่างเดียวนะคะ T.Partner เขาทำแบบหลากหลายสีสันมาก ทุกคนใครสงสัยนะคะว่าเขาใส่อะไรได้บ้างคะพี่การขานี่เลยค่ะ นี่การจะเปิดให้ดู เปิดกันแบบนี้ไปเลยนี่นะคะ อันเนี้ยรุ่นเนี้ยอ่ะโหลดโหลดใต้เครื่องได้ทุกคนดูนะเธอดูสิ นี่มาเลยนี่เห็นไหมคุณผู้ชายก็เอาสีดำไปได้เลยค่ะ แล้วคุณผู้หญิงก็เอาสีพาสเทลไปได้เลยถ้าใครที่เข้ามาที่โกดังนะคะทุกคนค่ะทุกคนจะได้กระเป๋ารุ่น clearance แบบนี้เลยทุกคนคือแบบมีแต่ใบสวยๆใครที่มานะแล้วงานสายหวานนะบอกเลยว่าเธอเริ่มต้นที่ ห้าเก้าเก้า ค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะแต่เขาจะมีบอกหมดเลยนะว่าอะไรยังไงและใครที่มาซื้อที่โกดังนะคะ ทุกคนค่ะเธอดูเขามีเลขซื้อสุดคุ้มด้วยนะคะนี่นะคะกระเป๋านี่นะคะกระเป๋าเดินทางเริ่มต้นนู่นนี่นั่นเรียงกันเก้าชั้นสวยๆได้เลยแกเลิศเลิศนะคะคุณดอมทำให้แล้วเออและนี่คือคุณดอมนะคะ ตอนนี้จะเป็นทีพรีเซนเตอร์ของ T.Partner ไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เขาได้ทำทำการ โยนกระเป๋าไปแล้ว
ใครที่อยากได้กระเป๋าดีๆ ราคาโดนๆ อย่าลืมเข้ามาเลือกที่ T.Partner นะคะ ส่วนการได้แล้ว สอง ใบขอบคุณ T.Partner ที่ให้มาแจมค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย